บ่ได้นับเบิ่งเนาะ ฮอดบ่ เพิ่นตื้มให้อยู่ว่ะนี่
มาเมื่อยบางเทื่อบ่ทันได้หิว
มาเมื่อภารกิจถือว่ามาไกลอยู่ได้เนาะ เฮาซื้อมาแต่บ้านคำสวัสด พี เอฟ ซี มักตัวใหญ่ ตัวใหญ่รู้สึกว่าซีนหลายเป็นตาแซ่บก่อน แม่เพิ่นได้สามตัวโลวันนี้ สามตัวโลแล้วเพิ่นแบ่งให้แม่ตู้ตัวหนึ่งแกงกิน สบายดีทุกคน สบายดีพี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาว นี่มื้อนี้ก็คือรอใจจิตใจจ่อเลย ก็คือมื้อนี้เป็นมื้อที่ดีใจที่สุด แล้วก็ถามมาโดนเนาะ พี เอฟ ซี เพราะว่า เราใช้เวลาในการซอกหาซื้อปลานี่ก็ถือว่าโดนเติบ เพราะว่าซอกบ่ได้ ไปเลาะแถวบ้านก็คือบ่มีแล้วบัดนี้ ไปเบิ่งตามเน็ตตามหยังหั้นนะ ก็หายากที่จะมีอยู่ใกล้บ้านเนาะ พี เอฟ ซี ไปเห็นบ่อนหนึ่งก็คืออยู่ไกลเติบเลย แต่ว่าอยู่นครหลวงนำกันแหละ แต่ว่าไกลเนาะ พี เอฟ ซี ถ้าสมมุติว่าแม่นไปเอาเพิ่นหั้นนะ ก็คือสิไกลแล้วก็ให้เพิ่นมาส่งก็ ค่าส่งก็ถือว่าอยากหลายเติบ <laughs> มื้อนี้ก็คือได้บ่อนที่ใกล้แล้ว ใกล้อ้าย ใกล้บ่อนเฮ็ดเวียกอ้ายเนาะ พี เอฟ ซี ไปค้นหาพอดีเห็นแล้วก็ให้อ้ายเอามาให้ มื้อนี้ก็คือเราได้ซื้อมาสองร้อย มาลองเบิ่งบ่รู้ว่าอ่างเรานี่ ปลาจะรับได้ <laughs> จักร้อยเนาะ พี เอฟ ซี ก็เลยลองมา เอื้อยกับแม่เฮงบอกว่าเอาร้อยเดียวกับอ้ายเพิ่นบอกแต่ว่าเราอยากลองสองร้อยนะ พี เอฟ ซี ถ้าสมมุติว่ามันหลายเกินไปคันมันใหญ่ขึ้นมาหั้นนะเราก็สิแยกมาใส่อ่างซีมังนี่ข้างหลัง ว้าดีใจ พี เอฟ ซี สิได้เห็นหน้าลูกหน้าหลานละ <laughs> ตอนรับเนาะ พี เอฟ ซี เฮ็ดอ่างไว้ท่าเรียบร้อยแล้ว สั่งหลังจากที่สั่งอ้ายเรียบร้อยแล้วเราก็ อันเฮ็ดอันนั้นให้เพิ่น เฮ็ดโกนไม้เนาะ พี เอฟ ซี เป็นไม้ไผ่เลี้ยงน้องหั้นแหละเฮ็ดเป็นอัน เอามาเจาะรูนะ เดี๋ยวเราไปถ่าย พี เอฟ ซี เบิ่งเฮ็ดมื้อนี้เรียบร้อยแล้ว นี่ พี เอฟ ซี ในที่สุดก็คือได้ปลาเรียบร้อยแล้วเราสิมาเริ่มปล่อยกันเลย ดีใจนะ พี เอฟ ซี ตื่นเต้น โอ้ถุงยางนี่ก็ถือว่าอยากแน่นเติบ บัดเอาปลาออกแล้วค่อยสิให้ พี เอฟ ซี เบิ่งใกล้ๆว่าเป็นแนวใด น้องเพิ่นสิลึงอยู่ว่ะ น้องเพิ่น
คอย คอย
สิลึงอ่างอยู่ว่ะ ว้าเป็นตาแพงแท้ มาอีแม่ซูมกล้องเข้าใส่ป่าเด้อ ให้ พี เอฟ ซี เบิ่งยามลงอีก ต้องได้ใกล้ๆ ให้น้องให้เบิ่งน้องเพิ่น เห็นบ่อีแม่ยามเขาอีกดูหั่น ไป บ่ได้นับเบิ่งเนาะ ฮอดบ่ เพิ่นตื้มให้อยู่ว่ะนี่ เดี๋ยวเขาไปซอกปวกมาให้เพิ่นกิน ยังอยู่อ่ะ ยังตัวหนึ่ง ว้าวในที่สุดก็ได้ลงป่าแล้วพากันมาอยู่นี่เบิดเด้ สิไปเอาหัวอาหารมาลองหว่านให้บ่ได้บ่ หว่านหน่อยหนึ่งเบิ่ง เจ้าเตี้ยเอาไป
ตีนรถพออยู่ก้องเล่านะลูก
มีจักอัน
นี่ละลาย แต่ว่าคันส้นหลายก็ <laughs> ขาได้ส้นบ่ได้กินเด้บ่กินหยังได้ขาได้ส้นเด้ หน่อยหนึ่งลองมังกรมาเมื่อยบางเทื่อบ่ทันได้หิว
มาเมื่อภารกิจถือว่ามาไกลอยู่ได้เนาะ เราซื้อมาแต่บ้านคำสวัสดิ์ พี เอฟ ซี บ้านคำสวัสดิ์อยู่แถว ใกล้ๆอ่าบ่แม่นใกล้ใกล้เลยแหละสถานีรถไฟ ลาวจีน ไอ้หยัง พี เอฟ ซี เบิ่ง ลองถามอันเจ้าของป่าเพิ่นว่าแนะนำหัวอาหารให้แหน่เพิ่นว่าหัวอาหารทั่วไปเลย อะ แม่ทายเด้อคันน้องกินน่ะ เห็นบ่ เราต้องได้ สั่งอีกเด้นี่
เราก็สิกินนั่นแหละเด้
เฮ้ยแต่เพลงซุ่มเลยเขาเลย เอากินกินมาเมื่อยเอาให้หัวอาหาร พากันดีใจบ่เพราะว่าอยู่ถุงยางมาถือว่าหลายนาทีเติบ ฮะ
วาง
หลายนาทีเติบแล้วบัดนี้ ได้มาหาอ่างใหญ่ อุ๊ยเป็นตาแพงนี่น้องกินละ พากันไปใส่เบิดอยู่พี่ก็มี
มันไปทั่วเลยมีพวง
เอาอยากถ่ายแต่บ่นั่นเด้ <laughs> ในที่สุดก็ได้ลงแล้ว มาลุ้นนำกันมื้อที่เราลงป่าก็คือจะเป็นวันที่ยี่สิบเดือนสอง สองพันยี่สิบห้าเนาะ พี เอฟ ซี มาลุ้นเบิ่งว่าน้องเพิ่นสิใหญ่ภายในจักเดือนจักมื้อ มาลุ้นติดตามนำกันสองร้อยตัวนี้สิยังรอดจักตัวฮอดฝั่งฮอดฝา
หัวสั่นบ่ นี่
ปลาดุกอ่า พันธุ์ปลาดุกใหญ่รัสเซียนะ พันธุ์รัสเซีย
คือบ่เอาปลาดุกหัวสั่น
มันบ่มี
ปลาดุกอีอุย
ปลาดุกอีอุยแนวใด เพิ่นเขียนมีแต่พันธุ์แนวนี้เบิดแหมร้านใดก็มีแต่พันธุ์นี้ปลาดุกอีอุยเจ้าบ่มี พันธุ์ใดก็มีแต่ปลาดุก รัสเซียรัสเซียเบิด
หัวสั่น
มีปลาดุกอันหนึ่ง พี เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นน่าจะเฮ็ดโชว์ เป็นปลาดุกโตละยี่สิบห้าพันกีบอ้ายบอกซื้ออยู่เป็นหัวหัวใหญ่ๆนะ <laughs> หัวใหญ่ๆปลาดุก โตละยี่สิบห้าพันผู้ใด ไล่เงินบาทให้ พี เอฟ ซี เบิ่งก่อน ว่าเราซื้อร้อยหนึ่งเท่าใด แต่ว่าตกเป็นเงินกีบหั้นเจ็ดสิบห้าพันกีบ เบิ่งเด้อเจ็ดสิบห้า
รถไฟ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกับสิบห้าบาท
โอ้ยมันยังเมื่อยมันบ่กินดอก
บ่กินจั่งใดพากันกินอยู่เด้ขึ้นมากินสิไปซอกปวกมาให้บัดนี้ได้กินปวกแล้วแฮ่งตุ้ย
พุทธจะได้นี่
ห้องระบายน้ำ
พุทธไป เดี๋ยวไปแค่กูข้าวเนี่ย
ยังสิขุดไปต่ออยู่บ่น้ำแข็ง เวลาเราล้างอ่างเด้ เป่งไปแบบบ่ได้ขุดเลย
หายที่ตึกน้ำดื่ม
เสียงให้เตี้ยก่อน เบิ่งน้องก่อนไปใส่ละไปใส่เบิดละพากันเข้าอันกะโหลงอันนั้นละเด้นี่แม่นบ่เห็นเข้าไปในตีนรถพร้อมบ่ได้บ่ได้ลุกลงไป กันเจ้าเตี้ยบ่ได้เด้นี่ เอาไป เจ้าเตี้ยอยากมาเบิ่งน้องเด้ขอเบิ่งน้องแหน่เพิ่นว่า
โอ้อยู่ก็ได้ ยกได้แม่บักเตี้ยเลยเอ้ย
ที่พากันลอย
พอพอผมมาหาหยา
อยากเอาปลาดุกให้ พี เอฟ ซี เบิ่งอยู่ว่าโตประมาณส่ำใดบ่ได้ใหญ่หลายแล้วก็บ่ได้น้อยเนาะ พี เอฟ ซี ตัวละเจ็ดร้อยนี่มันบ่แม่นแนวนั้นลูกเบิ่งมาเอาเจ้าเตี้ยออก
ค่ะพยางสีขาว
เจ้าของก็ได้แต่ว่าจะซื้อมาเลยก็เซ้ย ได้ที่โชคหยาให้งู
ไปรอเจ้าเตี้ยออกค่อยเข้ามากินอันนั้นอ้าวอุ๊ยโอ้ยตกใจเบิด คิดว่ามันเพิ่น <laughs> ไม่หยังเฮ็ดสินะไปต้องเบิ่งแล้วแม่นอันนั้นเหงาบ่หรือแนวใดว่าหักไปต้องแล้วแข็งแฮงปานหยัง
มันเมื่อย ป่าเนาะ ตัวทุ่งย่างมีแต่ลอยกับลอยนะ ที่กันลอยเลย
มาแล้วเฮ็ดซี่คิดว่าแม่นเพิ่นเหงาค้างอยู่ ว้าว เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อสิไปซอกปวกมาให้เด้อ มา พี เอฟ ซี หลังจากที่เราปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วก็สิมาเฮ็ดข้าวกินแลง พี เอฟ ซี มื้อนี้ได้เป็นเมนูแกงปลาค่อใหญ่อีกแล้ว โดนๆกินเทื่อ พี เอฟ ซี ปล่อยปลาแล้วเป็นตาแพงตาแพงไปนั่งเฝ้าน้องอยู่ จนค่ำจนมืด จนไหนเราเฮ็ดแกงปลาค่อแล้วแล้วพา พี เอฟ ซี ไปเบิ่งตอนกลางคืนว่าเพิ่นพากันเฮ็ดหยังอยู่ ใครรอดเนาะ พี เอฟ ซี บ่มีให้บ่มีตัวอันตายจักโตเลย รอดทั้งเบิดทั้งสองร้อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นตืมให้บ่ว่าสินับอยู่ย้านบ่ฮอด <laughs> ถ้าบ่ฮอดนี่สามารถนำไปเอานำเจ้าของร้านได้บ่น้อแกงปลาค่อใหญ่ พี เอฟ ซี มื้อนี้คือเก่าเช่นเก่าเช่นเคย เมื่อคืนนี้แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บมื้อนี้แกงปลาค่อใหญ่ใส่ใบผักแกงขมนี่ผักดังขมของมักพอเลยแหละคันแกงปลาค่อใหญ่ใส่ผักด่างขมนี่มันของมักพอเลย ตอนนี้หม้อเราก็ฟดละค้างไว้โดนเติบละแกงปลาค่อแล้วพา พี เอฟ ซี ไปเบิ่งว่าน้องๆพากันเฮ็ดหยังอยู่ พากันอยู่อันในไม้ไผ่ที่เราเฮ็ดให้บ่ตั้งใจสุดๆเลยเด้หั้นมื้อนี้นะเฮ็ดบ่อนอยู่ให้น้องเพิ่นเอาซอกหาบ่อนมาให้เพิ่นซนมี พี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์บอกว่าหาโกนไม้ก็คือโกนไม้หั้นบ่เห็นเนาะ พี เอฟ ซี ไม้อยู่แถวนี้หั้นซอกหายากเลยตัวเป็นโกนน่ะเพราะว่าพ่อเพิ่นเอาไปดึกลงตัวหนองเบิดแล้ว <laughs> บ่แม่นว่าบ่มีเดะหายากญ้อนพ่อเอาไปโยนลงหนองเบิดเลย ก็เลยได้เฮ็ดเอาเป็นไม้ไผ่จินซุง พี เอฟ ซี เอามาตัดประมาณสามท่อน เป็นสามอัน เป็นสามข้อว่าผิดสามข้อแล้วเราก็เอาเลื่อย เอาเลื่อยเจาะรูให้เพิ่นลอยออกลอยเข้าได้หั้นนะมาใส่ปลาค่อลงไปเลยเทื่อนี้หั้นแม่เพิ่นซื้อโลหนึ่งได้สามตัวเพิ่นบ่ได้เอาตัวใหญ่คือเรามื้อนั้นเราไปซื้อหั้นแม่นเอาตัวละโลเลย มักตัวใหญ่ ตัวใหญ่รู้สึกว่าซี้นหลายเป็นตาแซ่บก่อน แม่เพิ่นได้สามตัวโลวันนี้สามตัวโลแล้วเพิ่นแบ่งให้แม่ตู้ตัวหนึ่งแกงกิน ได้มาแกงสองตัวนี่ กะว่าปลาสุกเรียบร้อยเราก็สิเอานี้ลง คันเอาลงตอนนี้มันขมแล้วแหละ ใกล้สิปรุงหม้อค่อยเอาลง บ่รู้ว่าสินอนหลับบ่มื้อแลง กะจิตกะใจไปอยู่นำปลาเบิดเลย มีแต่อยากไปนั่งเฝ้า อยากไปนั่งเฝ้าน้องๆเพิ่น อึ๊บ เอาฟืนตื้มก่อน ให้เพิ่นสุกไวๆ เจ้าเตี้ยนะเฮ็ดจั่งใดดี ไปหม่นกินหัวอาหาร นี่ พี เอฟ ซี ตอนทำอิฐว่าสิเอาปลานี่มาเลี้ยง มาเลี้ยงโซ ตัวนี้หันจะเป็นปลาดุกบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าปลาดุกอิหยัง ตัวประมาณนี้ ตัวละยี่สิบห้าพันกีบ ถือว่าแพงอยู่เดะ ยี่สิบห้าพันเบิ่งเด้อ เป็นปลาปลาดุกโซ ตกอยู่สามสิบแปดบาท ปลาตัวหนึ่ง ว่าสิเอามาเลี้ยงโซอยู่ อ้ายเพิ่นบอกเราให้ซื้อปลาข่อหรือว่าปลาช่อนน่ะ พี เอฟ ซี เลี้ยงใส่นำปลาดุก <laughs> มีผู้ใดเคยเลี้ยงใส่นำกันแล้วเพิ่นบ่ผิดกันแหน่ สามารถเลี้ยงได้บ่ พี เอฟ ซี ปลาข่อกับปลาดุกเลี้ยงใส่นำกัน อ้ายเพิ่นบอกใส่แล้วแม่ว่าบ่ให้ใส่ แม่ว่ามันกัดกันปลาข่อให้มันกินหมู่ ตอนนั้นก็คือว่าสิสั่งเอาปลาข่อห้าสิบตัวแล้วได้หั้นลองเบิ่ง เอามาใส่นำกัน แต่ว่าแม่ว่ามันกินกันก็เลยว่าหยุดก่อน เลี้ยงแต่ปลาดุก อืม ตำแจ่วปลาแดก คุยกับตอนปลา ได้ยินว่ามีผักติ้วโป่งแล้ว สิไปเก็บผักติ้วมาใส่บ่ แต่ว่ามันสิเข้ากันบ่ล่ะกับผักแกงขมนี่ น่าจะบ่เข้าดอก เอาไว้มื้อหน้าซะ ตัวแหละแซ่บเลย
ถ้าต้มส้มให้กินต้มส้มแล้วก็เฮ็ดแบบซั่วอะมันบ่คาว
เมื่อคืนนี้ไปหาเขียดได้ประมาณสามขีด พี เอฟ ซี ไปแป๊บเดียว มื้อนี้บางทีอยากสิไปอีกอยู่ เอามาตื่มกัน <laughs> น่าจะเปื่อยแล้วแหละเนาะ ย่านเพิ่นอันนั้นโพดนะ จิกๆเบิ่งก่อน เปื่อยแล้ว
โอ้จงเพชรให้สองสามตอนมาตา
ไม่หยังซ้ำคือหนักๆ โอ้ย พี เอฟ ซี สองใบ ว่ายังไม่หยังคือหนักๆ แปลกๆ ว้าว ผักแกงขม จักหน่อยนึงแล้วก็ปรุงแล้วนี่นะ ไปเอาอีพ่อมากินข้าวไป ไปเอิ้นอีพ่อมาหั่น ถ้ามันเย็นแล้วมันสิบ่แซ่บ กินตอนร้อนๆนี่ ได้ยินเสียงเพลงบรีบ่จ้า น้าบ่าวเปิดเพลงเว้ย ถ้าได้ยินแล้วจบเลย พยายามว่าแหงๆว่าแหงๆกลบเกลื่อนเสียงเพลง <laughs> มันจะได้ยินแหละ ต้องได้ยินนะ เจ้าเตี้ยห้อง เจ้าเตี้ยห้อง กลบเกลื่อนเสียงเพลง อ่ะ แล้วละนี่ อย่าบอกเด้อ แล้วแล้ว พี เอฟ ซี แกงปลาคอใส่ผักแกงโคมเป็นตาแซ่บขนาดเลย มีเจียวปลาแดกใส่ให้คัก ไป เจ้าเตี้ยเข้าในเฮือน เดี๋ยวแม่พาไปจอบปลาดุก ไปบ่ นี่ มาจอบมาซองเบิ่งน้องๆเพิ่น เป็นแนวใดน้อ เป็นตาเพลง พากันเข้าบังไม้ไผ่ เอื้ออยู่หวะ เพิ่นพากันลอยอุ้ยเป็นตาสร้างเด้ คือสิบ่นอนดอก มานอนเฝ้าอยู่ดิ ตีนรถก็พากันเข้าอยู่ คิดว่าสิบ่เข้า รอดปลอดภัย พี เอฟ ซี บ่มีตัวใดตาย รอดเบิดทั้งสองร้อยเลย นี่ พากันไปอยู่ใส่แน่ แจกกระจายกันอยู่พูน เฮาสิเอาอันนี้ลง ไว้มื้อหน้าไปซื้อแหน่แดง พี เอฟ ซี ซื้อแหน่มาลงให้เพิ่น นี่ ไปลักเอาอันนี้ยวน อ่างป่านกยูงพอ มาประดับประดาให้เพิ่น แต่ว่ามีหน่อยเดียวนะ ไว้มื้อหน้าไปซอกมาให้อีก ไป พากันกินบ่จัก หัวอาหารก็คือว่ายังเหลืออยู่เนาะ พากันอิ่มแล้วบ่อิ่มมาแต่คุณ นี่หัวอาหารยังฟูอยู่ พูน มีแต่เจ้าเตี้ยแหละมากินน่ะ นี่มันเป็นแบบนั้นแหละ พี เอฟ ซี แต่ว่าขั้นเข้าไปต้องแล้วมันลอยดอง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 เลยเนี่ย ทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ย โว้ย รู้ไหมว่าพวกเจ้าทำให้ เราไม่อยากไปนอนเลย อยากมานอนอยู่นี่ อู้ เพิ่นมารวมโตกันเนี่ยนี่ นี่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  พากันมารวมโตกันอยู่นี่ ถ้าสั่งนะ พี เอฟ ซี เมื่อหน้าไปซอกผักตบมาตื่มให้อีกก่อน
มาเด้อแกงปลาค่อ แซ่บๆอาหารแลง
ก็ลองเด้อ
อู้อีแม่เอาแจ่วไปหลายแท้ บ่ย้านเผ็ดว่ะ
เอาหัวผักเทียมเอิ้นมันหอมป้อมนี่ก็บ่
กินข้าวแลงนำกันเด้อ พี เอฟ ซี แกงปลาค่อใหญ่มื้อนี้ บอกได้เลยว่ามีแต่แนวแซ่บๆเลย เมื่อวานนี้ก็แกงหน่อไม้มื้อนี้ก็แกงปลาค่อ มื้ออื่นน่ะอ่อมเขียด
มื้อแลงลูกต้องเอาเข้าตู้เย็นไว้เด้อมันขี้ออกเบิดแล้วมันตายเด้อ
ลวก
ข้างหม้อไว้อยู่
อยู่แถวกกกะโหลดเริ่มมีแล้วเพาะไปเมื่อคืนนี้
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
แกไปทุกคนแล้ว
มันก็ลงมาลงมาแล้วปลาก็ฮ้อนมันก็ลงมาลงมา
รอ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  รอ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 
มื้อนี้หันแฮงร้อนคือสิมี
อยากอยากว่าหั่น
อืมยังแอะแอะ
อยาก
อยากเข้า อืม
อยากเขากับอยากนอนจำกันเลยตอนนี้ หอบง่วงนอนเลย
ทอดไปได้นะขนมคือชุมเลย
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอ้ลูกค้าใจห่อนขนาดเว้ย แม่ค้าขอโทษเด้อ ขอโทษท่านบ่
เด้น้ำมัน
ลูกค้าใจห่อนแท้ ลูกค้ายังเอง
ช่วงนี้ปลาค่อบ่มีไข่ว่ะ อยากกินไข่ ไข่ปลาค่อ แซ่บ
แหนม
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เลี้ยวขึ้นเลี้ยวลงย่อขึ้นกัน
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
เห็นไหม
แหนม
มึงเนี่ย
ปลาดุกไปส่องเบิ่งเมื่อกี้นี่ พี เอฟ ซี เพิ่นพากันเฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดตัวซื่อขึ้นมาพี่นะ เมื่อยว่ะ
กินไว้
แต่ว่าไปต้องเบิ่งหันหันไปหันว่ะ คิดว่าสิเหงา พากันเฮ็ดอัน
เมื่อยเลยลอยอยู่ในทุ่งย่างซั่น
ไปของข้อของข้อ
พากันเฮ็ดตัวซื่อ
อ๋อซั่นว่าก็มีแห้งยาว
ผักกาดส้มใส่กันแซ่บนะ
นี่มันซูนกันซั่นแย่กันเนาะแม่รักรถเนาะ
อือ เคยเห็นแล้วบ่แซ่บ
ทอด
โอ้ยคือน้ำลายตัวเลย
หายใจต่ำกันมึงกูต่ำกูกูต่ำมึงมันก็เมื่อยเนาะไป
คุมกับบักกะหลายขี่มาเนาะ
น้องกว้างแถวก็โอ้ย
แล้วบ่ได้ตื้มให้ไว้ห่ำ
ทอดบ่
มันมีห้าหนึ่งหันคันเอาร้อยโตตื้มสิบโต แต่ว่ามันไกล
ไอ้ ปากแห้งเนาะ ไอ้เราไม่ก็ตด
อยู่พู้นน่ะ นาทรายพู้นน่ะ
ใส่ทอง
อยู่แถวอั่น
พันอยู่อุ้ยไว้พันหยัง
รัสเซีย เห็นมันเขียนว่าพันธุ์รัสเซีย
มัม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 โอ้โธ่มากุ้งก็เบิดอันนั้นน้อยนึงไว้ลายเฮ็ดให้ อุ่นท้อง
เจ้าน้อยได้ไปปล่อยหมดแล้ววะ
ยัง
ตาย
ของซอดำเป็นจั่งใดเบิดแล้วติ
อยู่หนองพู้น
แล้วลงมา
เอาว่ะเลี้ยงแล้วเอาลงหนอง
อืม
เราก็สิได้เอาลงบ่ล่ะ
บ่
เลี้ยงกะว่าส่ำ
ลงเรื่องนี้อยู่แหละ
ขนาดเลย
ส่ำสามนิ้วนี่
ยามพ้นบ่ลงบ่หลับบ่
ปิ้งตำบักถั่วแล้วแหละ
มามา อู้หิวแห้งดีเด้อนี่ มามา
ก็หิวเลย
กินขนาดว่าให้กินมากุ้งก่อนเลย มามา
แปดโมงยังแล้ว
ค่อยๆลูกค่อยๆยำยำยำ
แซ่บบ่มิ
เด็กน้อยนี่กินแต่ห้าหกโมงพู้น
อ้ายเจ็บแจ๊ะ
อยู่แต่เว้นบ่ทันได้ตกดินกินข้าวแลง
ผู้ใดตก บ่มีให้เห็นแม่นบ่
มามา
ตอนป่า
ธรรมชาติ
ป่าธรรมชาติ
คันมันอืม
มันคัก มันคักนี่
อืม แซ่บอร่อยมากเลย
เบิ่งคักแล้วคนนี้สิรับค่าถ้วยเขาแล้ว มัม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  ให้ดูดนมแน่เด้อยายหลายเติบ ยังบ่พอเอาดูดนมอยู่เลย
มันอยากขม
อืม
คันหลุดลงหน่อยหนึ่งก็สิแซ่บเอาใส่แล้วก็ตักออกเลยเด้ได้ตอนนั้นนะตักออก
อาการนี่สิรับค่าถ้วยแท้ เอาแต่ปากตาเลย
ผักแกงขมเนาะ
เป็นน้ำเฮาใส่หลายโพดเสีย
เสียบ่
บ่มันคือขมคนบ้านเราเนาะ
อ่ะอืมแล้วผักขมเนาะ
เอามาได้ใส่
ทางนั้นคมกว่า
ของเจ้ามันชอบสมเนาะ
สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อขอบใจ พี เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย